ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามารับชม Mercedes-Benz นะครับ ตัว C-Class นะครับ C สามห้าศูนย์ E Plug-in นะครับ รหัสตัวถังคือ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า นะครับ ได้เข้ามารับบริการติดตั้งตัวชุดจอ Android ตรงรุ่นนะครับ เป็นจอตัวท็อปสุดในตลาดนะครับ มีขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วเป็น Android เก้า นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมการใช้งานกันนะครับ ว่าเป็นแบบไหนยังไงนะครับ ครับ อันนี้คือหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะมาให้ชมกันนะครับ ตัวจอเนี่ยเป็นขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับ เป็นจอรุ่นบางนะครับ เราก็มาพร้อม bracket เลยนะครับ ตรงรุ่นสำหรับ สองศูนย์ห้า นะครับ ไม่มีการเอาจอมานั่งทับจอเดิมนะครับ ตัวนี้เนี่ยเอาจอเก่าออกทุกอย่างเนี่ยเป็น plug and play เสียบปลั๊กตรงรุ่นใส่เข้าไปใช้งานได้เลยนะครับ จอเดิมเนี่ยการแสดงผลของระบบเดิมของตัวรถที่เป็น เจ็ด นิ้วเดิมเนี่ยยังแสดงผลอยู่ทางด้านซ้ายมือ ส่วนพื้นที่ที่เหลือตรงนี้เนี่ยจะเป็น จี ยู ไอ ที่ตัวจอ Android ตัวใหม่เนี่ยเขาสร้างขึ้นมา เพราะมันเหลือพื้นที่ไว้อยู่นะครับ เขาถึงเอาตัวนี้เนี่ยมาเป็นความเร็วของตัวรถนะครับ ให้แสดงผลขึ้นมา จากนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเราต้องการจะเข้าไปเล่นตัวระบบ Android เราแตะทัชสกรีนหนึ่งทีนะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นตัวหน้าของตัวระบบ Android ละนะฮะ จอตัวนี้เนี่ยนะครับ หน้าเมนูฟังตัวระบบเมนูตัวนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น เอ็น ที จี หก นะครับ แล้วก็ลักษณะตัวจอตัวนี้เนี่ยจะเหมือนกับจอรุ่นใหม่ๆของ Mercedes-Benz ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ขึ้นมานะครับ วิธีสังเกตเนี่ยลองไปสังเกตตัวที่เป็น ซี สองสองศูนย์ ดี ดูนะฮะ ไซส์จอเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ หน้าเมนูจอก็จะเป็นคล้ายๆแบบนี้ทั้งหมดเลยนะฮะ ก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยให้เราเลือกเล่นนะครับ ผมจะพูดในฟีเจอร์ที่มันเป็นส่วนของสำคัญสำคัญนะครับ เอ่อ navigation ก็เป็น Google Map นะครับ อย่างตอนนี้ผมระบุสถานที่ไว้ละนะฮะ เอ่อ ถ้าเราไม่ต้องการไปนะครับ เอ่อ มีทั้งคีย์บอร์ดภาษาอังกฤษ แล้วก็คีย์บอร์ดภาษาไทยนะครับ สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ อ่ะ อย่างสมมุติตอนนี้เนี่ยผมตั้งไว้ละว่าผมต้องการจะไปสถาน ที่นี้นะครับ
Head north.
ระบบก็จะทำการนำทางขึ้นมาให้เรานะครับ ทีนี้เนี่ยถัดมานะครับ เอ่อ จะเป็นในส่วนของหน้าแอปทั้งหมดนะครับ แอปปกติเนี่ยผมจะโหลดก็คือจะมี Google Map ไปละนะครับ มี YouTube มี Spotify มี Joox มี Netflix นะครับ มี Lux ที วี นะครับ มีดูทีวีออนไลน์นะครับ แอปต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าไปโหลดใน Play Store ได้นะครับ ต้องการแอปอะไรยังไงแบบไหนโหลดได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวที่เป็น YouTube นะครับ
That the viewers can't resist this
เพิ่มเสียงลดเสียงจากปุ่มกดบนพวงมาลัยได้นะฮะ
because it has a new aerodynamic button in the interior, and if you press it, underneath aerodynamic lines will appear.
เอาภาพ เป็นภาพ original ได้หรือว่าให้ภาพเต็มจอได้นะครับ
This is very special.
แล้วแต่เราเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ YouTube วิธีสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับ ตัวจอเนี่ยเราได้ลิขสิทธิ์คนเดียวนะครับ ในการที่จะนำจอตัวนี้เข้ามาเนี่ยนะครับ
There's an A M G emblem here on the side.
สิ่งที่จะต่างกับจอที่อยู่ในท้องตลาดทั่วๆไปนะครับ
Furthermore, panoramic
ลำดับแรกเนี่ยผมอยากจะให้ดูตัวนี้ก่อน
grille with again the A M G emblem
สิ่งที่อยากจะ ให้สังเกตดูนะครับ
being lit with these L E D lights.
ผมอยากให้ ดูตรงจุดนี้
Furthermore, there's a huge
นะครับ
spoiler here on the top,
resolution เนี่ย
and it is fixed,
เราสามารถปรับให้ได้
so you can't fold it in or out.
สูงถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ
That's also optional.
นะครับ นี่นะฮะ เมื่อกี้ให้ดู ก่อน
As for the G T R characteristics, multiple exhaust
ซึ่งจอที่เป็นในระบบ
ขายรถได้ราคา
เก่าเนี่ย จอตรงนี้เนี่ยจะได้แค่ สี่ร้อยแปดสิบ เท่านั้นนะครับ
สูง
เพราะจอตัวนี้เนี่ย ตัวโรงงานที่ป้อนให้เรานะครับ
Two
เขาสั่งตัว
at the sides and one large in the center.
โครงสร้างจอตัวนี้เนี่ยที่
Also a gorgeous diffuser
ตัว resolution ตัวนี้เนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อย
with vertical lines.
ยี่สิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ เนี่ยจาก โรงงานแอล
So let's open the trunk, and therefore you have to press a button here on the side.
จีเลยนะครับ แล้ว ก็วิธีสังเกตอีกจุดหนึ่งเนี่ย ลองดูที่ตรงนี้ จะขึ้นคำว่า เอช ดี เลยนะฮะ นี่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพที่ปรากฏขึ้นมาจะสังเกตได้ว่าคมชัดมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Map เมื่อกี้ พวกถนนต่างๆเนี่ยที่เป็นซอยยิบ ซอยเล็กๆ ซอยเล็ก ซอยย่อยต่างๆเนี่ยแสดงผลขึ้นมาทั้งหมดเลยให้เราเห็นละเอียดยิบเลยนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ในส่วนของดูทีวีออนไลน์นะครับ
อย่างรวดเร็วเป็นลักษณะของตั้งคันเลยนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นช่องสามเอชดีที่ไลฟ์สดอยู่นะตอนนี้เลยนะครับ
แต่ ยังไงก็แล้วแต่ สี่ วันที่ผ่านมาเนี่ย เดี๋ยวดูของเรา เราอยู่ที่ หนึ่งร้อย อยู่หลักร้อยต้นๆ
นะครับ ไปด้วยความรวดเร็วนะครับ เอ่อ Netflix เล่นได้จริงๆนะครับ นี่นะครับ เข้าได้ แต่เราต้องมี Account ก่อนนะครับ เข้าไป Sign in หลายๆท่านโทรมาถามว่า เอ้ย ทำไมไปติดตั้งที่อื่นมาเล่น Netflix ไม่ได้ อันนี้ผมตอบไม่ได้จริงๆนะครับ เพราะว่าสเปคที่เราสั่งจากโรงงานเนี่ย เราสั่งตัวท็อปที่สุดเท่าที่โรงงานจะทำได้แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย ราคาในท้องตลาดเนี่ย ตัวจอพวกนี้เนี่ยมีหลายระดับราคามากๆนะครับ ต่อให้เราเห็นว่าลักษณะเมนูแบบเดียวกัน แต่ข้างในจริงๆเนี่ย ระบบพื้นฐานจอไม่เหมือนกันเลย ขึ้นอยู่แต่ละคนว่าจะสั่งแบบไหน จะลดต้นทุนแบบไหนยังไงนะครับ แต่เราเองเราเลือกติ๊กฟังก์ชันทุกอย่างที่โรงงานทำได้นะครับ แล้วก็พวก Spotify Joox ต่างๆ พวกนี้เนี่ย เอ่อ เอา Account Sign in เข้าไปได้เลยนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ เถัดมาอ้าวอีกฟีเจอร์หนึ่งที่เป็นไฮไลท์นิดนึงนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการเอา ไมล์ดิจิตอลขึ้นมานะครับ ถ้าเราเร่งเครื่องนะครับ เนี่ยนะฮะ คันนี้เป็นไฮบริดนะครับ ถ้าเอาระบบเครื่องยนต์ขึ้นมารอบเครื่องก็ขึ้นตาม เวลาที่เราเปิด ประตูรถนะครับ จะสังเกตได้ว่าสถานะประตูก็แสดงผลขึ้นมานะครับ ปิดประตู ก็ดับไปนะครับ แล้วก็ อ๋ออีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับที่สามารถทำได้คือ เราสามารถที่จะแบ่ง สกรีนนะครับ ใช้จอเดียว แต่แบ่งสกรีนเล่นได้ สองแอปพลิเคชันนะครับ นี่ครับ
Of the steering wheel. And let's open it.
เราก็สามารถเพลิดเพลินแล้วก็ แยกสั่งงานได้เลยนะครับ
I really love how it opens just alongside the coupe line, all the way to the
กล้องมองหลังนะครับ ใช้งานได้ตามปกตินะครับ ถ้าไม่ใช้แล้วนะครับ พักหนึ่งระบบก็จะ ตัดกลับมาในสิ่งที่เราใช้งานก่อนหน้าที่เราจะเข้าเกียร์ถอยนะครับ ระบบทั้งหมดของเจ้าตัว C-Class นะครับ เอ่อ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า คันนี้ สามสิบสาม เอ่อ ขอโทษครับ ตัว C สามห้าศูนย์ E Plug-in คันนี้นะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ขอฝากติดตามผลงานของ ทู ดิน Thailand ไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สอง หก ห้า หก หก ครับ ขอบคุณครับ